สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มาท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกคักค่ะทุกคน อ้ายชายเพิ่นมาใส่เบ็ดเนาะค่ะ ลำไยก็เลยมานำเพิ่นค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้ย บรรยากาศค่ะทุกคนนี่ ยามมื้อแลงนะคะนี่ พามาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนายามมื้อแลงค่ะทุกคน บรรยากาศดีดีค่ะ เบิ่งเนี่ยค่ะนี่ น้ำเต็มไฮ่นอกไฮ่นาเลยเนาะค่ะนี่ เบิ่งเนี่ยค่ะ หอมกลิ่นข้าวค่ะทุกคนนี่ อู้ย งามคักค่ะมึงเนี่ย อัวรั่วแฮงมึงเนี่ยค่ะทุกคนนี่ เออ อุ้ย น้ำเต็มไฮ่นอกไฮ่นาเนาะค่ะนี่ ถ่ายไว้ถ้าเบิ่งพร้อมค่ะทุกคนนี่ อันนี้เป็นนาพ่อนะคะเนาะ นาคุณพ่อวิชัยนะคะ กับคุณแม่วันนี้นะคะ เป็นพ่อกับแม่ของลำไยนะคะ พ่อเพิ่นเฮ็ดนางามงามค่ะทุกคน เบิ่งพุ้นนะ นี่ค่ะ ไฮ่ข้าว งามเนาะค่ะ ชมเพลินๆไปนำกันค่ะทุกคน มื้ออื่นลำไยก็กลับแล้วนะคะ มื้ออื่นก็กลับพัทยาแล้วนะคะ กลับชลบุรีแล้วค่ะทุกคน มาถ่ายไว้อีกรอบนึงนะคะ <laughs> เออ ถ่ายไว้ถ้าเบิ่งเนาะค่ะทุกคน เออ โดนๆเฮาสิได้มาบ้านนะคะ มาเยี่ยมบ้านเฮานะคะ มาส่องเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะค่ะเนาะ เออ ข้าวงามๆค่ะทุกคนนี่นะคะ อุ้ย มักหม่องนี้คักค่ะทุกคนนี่ หม่องนี้ คันไถนาใหญ่ๆนะคะ ลมพัดนะคะ ลมพัด ลมพัดเข้าไหมคะทุกคน หม่องนี้ค่ะ งามเนาะค่ะ